ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่ผม Alex95 JK นะ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนวิธีดาวน์โหลดเกมตำนานมังกรหยก M เซิร์ฟจีนนะครับ ว่าดาวน์โหลดยังไง หลายๆคนยังหาดาวน์โหลดไม่เจอนะครับ หรือว่าหาเจอแต่ว่าดาวน์โหลดไม่ได้เป็นเพราะอะไรมาดูกันครับ อันดับแรกเรากดเข้ามาที่ Google นะครับ แล้วก็ใส่ลิงก์เข้าไปนะครับ ถ้าเราติดตั้งใน Play Store มันจะติดตั้งไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นไฟล์ APK นะ นี่นะครับ รอมันดาวน์โหลดเสร็จนะ แล้วก็ทำการติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ดาวน์โหลดแล้วนะ ผมจะลบออกนะ พอดาวน์โหลดเสร็จติดตั้งเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับ หน้าต่างเข้าเกมนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างล็อกอินนะครับ ก็จะมี Facebook กับ Google นะครับ ส่วนตัวผมจะล็อกอิน Google นะ เข้ามาเลย โอเคครับ พอล็อกอินเสร็จก็จะขึ้นหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมานะ แล้วก็กดเข้าเกมเลยนะ ครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนลิงก์ดาวน์โหลดผมจะใส่ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ